สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนเราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วเนาะก็ อี พี ที่แล้วเราได้ไปสร้างบ้านกันมานี่เลย อันนี้ก็เป็นบ้านหรือว่าปราสาทขนาดย่อมของเราที่จะอยู่บนเกาะร้างของเราณแห่งนี้นั่นเองเอเลยนะ ก็ อี พี นี้นะที่เราจะมาทำเลยนั่นก็คือการทำฟาร์มของเรานั่นเองนะเนื่องจากว่าตอนนี้เราขาดแคลนอาหารนะเพราะเนื่องจากว่าเราหิวกันบ่อยมากเลยคือไม่รู้ว่าแบบมันหิวไวอะไรขนาดนั้นเนาะเราก็เลยแบบคิดว่าจะมาทำไอ้นั่นเออพวกอาหารให้มันหายขาดแคลนกันก่อนและกันเออตอนแรกคิดว่าจะลงถ้ำด้วยถ้าวันนี้เวลาเหลือพอเรานั้นก็จะทำการลงถ้ำกันไปด้วยนั่นเองเย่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 ก็อย่าลืมฝากไปติดตาม อี พี ที่เราลงกันด้วยนะคะทุกคนก็จะพยายามทยอยลงคลิปตอนต่อๆไปแล้วก็ที่เราอัดมาไว้นะเราก็จะอัดแบบต่อๆกันไว้แล้วก็ตัดต่อตัดต่อแล้วก็ตั้งเวลาการลงไว้เนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะนั่นทำการเอาเนื้อมาย่างกันก่อนเลยแล้วกันเนาะเนื้อเลยก็ได้ไปทำเตามาเหลือเตาไอ้นั่นเตาเผาแรกที่เรายังไม่ได้ทำเนาะเพราะมันต้องมีเหล็กอะไรแต่ถ้าวันนี้เวลาเราเหลือพอเราก็จะทำการลงถ้ำนะจะลงถ้ำแหละแต่แบบอาหารยังไม่เพียงพอเนาะเนื่องจากว่าเราก็เป็นสายขี้แบบสายเก็บรวบรวมเข้าใจปะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ไปเล่นมาปักท็อตไว้อะไรไว้บ้างแล้วก็ได้ไปตกแต่งบ้านรอบๆกันเอาไว้นั่นเองนี่เลยเดี๋ยวจะพาดูรอบๆเราก็ได้ไปทำการตัดไม้ตัดเออยงหญ้าเอ้ยอะไรไม่เรียกว่าใบไม้แล้วกันเนาะเออมาตรงมาตัดอุ้ยตรงนี้ยังมืดอยู่เลย แป๊บ เดี๋ยวเราขอปักท็อตตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ให้ monster นั้นเกิดให้ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรวะทำแบบอืมเป็นฟาร์ม monster นั่นเองมันจะได้เกิดกันเยอะๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีบริเวณตรงนั้นที่เรานั้นจะต้องไปตัดต้นไม้ไถป่าด้วยนะเพราะตรงนี้ก็เริ่มโล่ง เริ่มโล่งเลยมั้งโอเคนะนี่พื้นที่รอบๆของเราก็จะเป็นแบบนี้กันเลยนี่เออแล้วก็พื้นแบบนี้ตรงนี้นะทุกคนมันก็จะแบบทำให้เรานั้นวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเราก็ได้ทำทางลงตรงนี้ไปเพิ่มเติมเนาะทีนี้ที่เราจะมาสร้างเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นเออแปลงผักนั่นเองมาทำให้มันแบบ เอออะไรอะทำแปลงผักแบบให้มันดีขึ้นแต่ตรงนี้เราก็ได้ไปปักเออเอาป้ายมาปักไว้แล้วก็เออได้จำแนกแยก item นะเพื่อความสะดวกสบายต่อการหยิบของของเรา เนื้อเลยทุกคนการเตาเผาอาหารของเราบอกเลยว่าเผาอาหารได้ไวมากกิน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  ชึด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 จะขอเออเราจะตัดไม้เพิ่มดีไหมเนาะเพื่อเป็นการไถ่ป่าเราแต่เราลองดูไม้ที่เรานั้นเก็บไว้ก่อนละกันว่ามีเยอะพอสมควรหรือไม่ เออมันก็น้อยอยู่ถือว่าเป็นการไถ่ป่าเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้เพิ่มเติมด้วยละกันเนาะ
A few moments later.
อุ้ยทุกคน ฟ้าผ่า เราว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเราไปเผาแร่ copper เอ้ยแร่ copper อยู่ในนี้นี่ว่าเผาแร่ copper แล้วทำเป็นไอ้นั่นสายล่อฟ้าน่าจะดีกว่าเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านเราได้ฟ้าผ่าแน่เพราะว่าเรานั้นอยู่บนเกาะด้วย สายฟ้าจึงแบบเออยังไงไม่มีที่ลงเนาะเออเราต้องหาที่ลงให้กับมันแต่ก่อนอื่นเลยเรานั้นไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเรานั้นเก็บแร่ copper ไว้หมดแล้วแร่อยู่นี่อ่ะ copper เราหายไปไหนหมดเราไม่ได้ขุดไว้เลยหรอ จริงจังเราไม่ได้ขุด copper ไว้เลยอ่ะ นี่นี่นี่ไง copper copper หาง่ายนะใช้บริเราแค่ขุดยาวๆเราก็เจอ copper ที่อันมหาศาลไก่กองนี่เลยสายล่อฟ้าของเรานั่นเองมาเอา copper ที่เราเผาไว้โอเค อ่ะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด อ่ะแล้วก็ไว้ ตรงนี้ โอเค และทีนี้เราก็จะได้ปลอดภัยจากฝ่ายสายฟ้าฟาดเสียเวลากันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาขอทำพื้นที่ที่เราจะทำการเกษตรแล้วก็การเกษตรของเรานั้นก็จะระบาดเอ้ยไล่ขยายออกไปนี่เลยเป็นณที่กลางทะเลนะเพราะว่าบนเกาะเรานะจะเอาไว้แบบสร้างพวกอาคารอะไรต่างๆเอาไปสลับนะเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบคือยังไงอะพอเวลาเราดำลงใต้ทะเลมันไม่สวยอุ้ยทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ ทำไมมันต้องกระโดด ทำไมต้องกระโดดฮะ ฮะ ทำไมต้องกระโดด งงมาก ก็คือมันวิ่งมา มันกระโดดแบบอุบาทมากเลยอะ อีซอมบี้นี่นะ คนเห็นปะมันเดินมาแบบ มันย่ำย่ำย่ำแบบเจตนาร้ายเวอร์ อ่ะ เราได้มาแบบนี้แล้วเราก็จะวางน้ำไว้ก่อนละกัน สอง สาม สี่ สาม สี่ แล้วก็แนวตั้งอีกสี่ อุ้ยโพไซดอน อืม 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 หุย ได้นี่มาแล้วทุกคน ได้ อีทีเดน คนเราก็ได้ทำมาและแปลงหนึ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคอะ ก็คือบันไดมันสามารถวางน้ำได้นี่เลย ชึก นี่เราก็วางน้ำ เอ้ย วางน้ำไปเลยเนาะ เราก็จะได้แบบแปลงผักแบบไม่ต้องแบบติดอะไรเนาะ ง่ายๆได้แบบนี้เลย อ่ะ เลยนะคะทุกคนแปลงแรกที่เราจะทำแปลงแรกนี้เดี๋ยวเราก็จะขอทำการปลูกข้าวก่อนเลยเนาะเพราะว่าเพื่อความ เออแบบยังไงเป็น first แห่งฟาร์มนั่นเองแล้วเราก็ขุดบริเวณตรงนี้ออกไปให้หมด อ่ะเช็ดเช็ด ของเต็มหมดแล้ว ระหว่างนี้เราก็ปลูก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  เราก็ได้แปลงแรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแปลงที่สองกันต่อเลยคือแปลงของแครอทนั่นเอง
A few moments later.
จ้าแล้วเราก็ทำการลงปลูกเอ้ยลงปลูกการปลูกแครอทส่วนอีกแปลงอื่นๆนะเดี๋ยวเราไว้เรานะจะมาทำว่างๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราคิดว่าเราไปลงถ้ำกันด้วยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามีเมล็ดพันธุ์อยู่แค่สองชนิดนั่นเองเนาะส่วนบีทรูทเราน่าจะยังไม่ปลูกนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไว้ทำอะไรนอกจากทำซุปรู้ว่ามันต้องทำอะไรอีกเดี๋ยวไว้เราค่อยมาปลูกแล้วกันเนาะเพราะว่ามันแครอทเลย โอเคเลยแล้วเราก็จะได้แบบแปลงผักของเรามาแล้วก็จะทำต่อไปเนาะเออหรือว่าขยายฝั่งนี้นะเราน่าจะทำไม่ไกลมากเดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้ด้วยแล้วกันเพราะว่าเราเดินต้องใช้เออแบบยังไงอะ ขอบเขตในการแบบการเกิดด้วยนะเอ้ยขอบเขตที่เราแบบขอบเขตที่เราอาศัยอยู่ในการที่จะทำให้พืชพันธุ์ต่างๆเติบโตได้ด้วยต่อไปเราจะมาทำรั้วเพิ่มเติมกัน อุ้ยดูสิทุกคนสัตว์แบบต่างๆสัตว์ต่างๆอยากออกเที่ยวกันเนี่ย นี่เลยฟาร์มของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบ easy เนาะทำง่ายๆเพราะว่าเรายังไม่ทำฟาร์มแต่ว่าเราทำแบบปลูกไว้ก่อนแล้วกันเหลือเลยนั่นก็คือเออฟาร์มมันฝรั่งนั่นเองนะเดี๋ยวจะต้องเดินทางหา หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ส่วนตรงนี้เราก็จะแบบเอาไว้ปลูกเออยังไงพวกแตงโมฟักทองอะไรแบบเนี้ยเออเนาะ easy นี่แหละฟาร์มแบบ easy ของเราค่อยมาไอ้นั่นกันรอบๆแล้วกันเออกันให้มันสวยขึ้น ถามไอ้นี่หน่อยละกันเออ แบบเก็บอ้อยเออเพื่อขยาย เพื่อขยายนั่นอ้อยให้มากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าอนาคตเดี๋ยวเราจะต้องทำการ รักษา เอ บี ซี หรือว่าสร้าง A เอ้ยหรือว่าไปล่า เอ บี ซี มาดี ทุกคนเราก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เตรียมของกันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำการลงถ้ำกันเลยจ้าย่าย่าย่าดูดีได้โล่มาแล้วชิ เจอกันแน่พวก creeper กับ skeleton ทำอะไรฉันไว้อย่างนั้นหรอโอเคไปกันเลยก็ถ้ำนี้เราไม่รู้นะว่าจะเป็นถ้ำใหญ่หรือว่าถ้ำเล็กเนาะแต่สถานที่ที่เราอยู่เนี่ยมันจะเต็มล้อมรอบไปด้วยถ้ำเพราะว่าฟังจากเสียงที่เราเคยขุดมาจาก อี พี แรกแล้วมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย นี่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 รูสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย มาค่ะ อุ้ย โอเคยังประเดิมด้วยทางตัน ยังประเดิมด้วยทางตันเนาะ โอ้โอเคตรงนี้ถ้างั้นตรงนี้ปลอดภัยเราขุดแร่กันก่อนเลยแล้วกันระหว่างนี้เราก็ขุดแร่เลย อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ งงมาก อืมอืม อืม Enderman มาได้ไงเข้าใจแหละมันไม่ค่อยมีที่เกิดเลยเนาะ มาสิมาสิ อืม อืม อุ้ย เรามันวับเรามันวับมา เราจะตายแล้วมันตีแรงมากเลยทุกคน ตายแล้วปะ ตายยังอ่ะ เราก็จะไปกันต่อเลยแล้วกันนะไม่รู้ว่า Enderman มันจะมา ตามมาล้างแค้นเราอีกตอนไหนโอเคเราไปด้านบนก่อน ตันปะเว้ยมีข้างบนอยู่อีกอ่ะ เอาไงดีโอเคเราไปข้างบนก่อนแล้วกัน อ้าวตันเหรอโอเคก็ขุดเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็อย่าลืมตรวจสอบนะว่าเรานั้นเดินผ่านแร่อะไรไปบ้างถ้ำที่นี่ค่อนข้างออกจะซับซ้อนนิดหนึ่ง อ่ะ อุ้ย diamond เราทำที่ขุดเอ้ยเราทำที่ขุดได้ตั้งนานแล้วนี่ว่า เอาไงเดียทุกคนเราอยากขุดก่อนอะอ่ะขุดก่อนเลยละกันงงไทยไปอยู่บนเพดานแบบนั้นได้ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องหา รอบๆของเรานั้นให้ปลอดภัย โอเคไม่มีแล้วเนาะก็คือไปอยู่บนเพดาน มาค่าทองชิ้นแรกของเราใช่ชิ้นแรกป่ะหรือมีหรือว่าเราเคยขุดไปแล้ว เออเราก็เป็นการขุด diamond เราต้องตรวจสอบรอบๆด้วยนะเพราะว่าเผื่อมีลาวา ขุดอันนั้นก่อนละกัน อ่าแล้วก็ชืดเพชรอ๋อฟินน่ะ อยากได้ที่ขุดดีๆแล้วอะไม่งั้นเราจะได้เราจะได้รวยเพชรกับเขาสักที โอเคเลยบนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ชุดอุ๊ยเจอเพชรอีกแล้ว อุ้ยเจอเพชรอีกแล้วทุกคนนี่มันถ้ำเพชรชัดๆอุ้ยเจอเพชรอีกแล้วอุ้ยเจอเพชรเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยดีใจอ่ะฟินอ่ะฟินเวอร์ฟินเวอร์ นี่เจอเพชรอีกแล้ว อ่ะขุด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  อุ้ยอุ้ยนี่นี่เห็นไหมมีซ่อนอยู่มีซ่อนอยู่บอกแล้วต้องขุด ตรวจสอบให้ดีๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีซ่อนตอนนี้เราก็ได้เพชรมาทั้งหมดสี่อันแล้วเราสามารถทำโต๊ะ enchant ได้แล้วก็เราเหลือไอ้นั่นปั๊มลาวาเนาะต้องหาหินงอกหินย้อยว่าถ้ำแถวนี้มีหินงอก นี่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 มีอีกมีอีก อ่า อุ้ยอุ้ยมีซ่อนนี่กี่ดอกทำไมเพชรเยอะจังเลยอ่ะ เพชรเยอะมาก ไม่เคยเล่นและเจอเพชรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ ถ้ำนี้มันดูค่อนข้างน่าจะเล็กเนาะแบบ monster ไม่ค่อยเกิดเลย อีกไหมโอเคไปกันต่อเลยตรงไหนมืดๆเราก็จะลงไปตรวจสอบดูเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ถ้ำที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยนี่นี่เห็นไหมมันกันโล่ได้ โอเคแล้วก็มีน้องเขียวอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะให้มันระเบิดเลย ปัง แล้วก็ ชึด ฟันโอเคแล้วก็ปักท็อตแล้วก็ย่อเพิ่มมีตัวอะไรมาข้างหลังไหมไม่มีเนาะ และข้อดีของโล่นี้คือมันพังยากด้วยทุกคนสามารถเอาไปไฟกับพวก skeleton หรือ creeper ได้หลายๆตัวเลย ว้าย แต่มันกันตกใจไม่ได้นะคะทุกคน อีซอมบี้ค่ะมันชอบมาข้างหลัง อุ้ยทุกคนเรากรีดดังมากเลยอะข้างห้องจะด่าปะเนี่ย เอ้ยซอมบี้ชาวบ้าน ขังไว้เดียวเราไม่มี name tag อะ อุ้ยเพชรอีกแล้วเจอเพชรอีกแล้วทุกคนทำไมถ้ำนี้มันเพชรเยอะจังเลย เราไม่ได้โกงเลยนะคะทุกคนอุ้ย spawn spawn ทุกคน อุ้ยเจอเพชรอีกแล้ว อุ้ยเจอ spawn ด้วยเอาไว้ทำฟาร์ม คือโชคดีอะไรอย่างนี้ เจอ spawn ด้วยไว้แบบนี้เราก็มาทำฟาร์มซอมบี้ฟาร์มเก็บเวลได้แล้วสิ คือน้อยเวอร์โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนว่าของมีอะไรบ้างอุ้ยเจอ pumpkin มีแครอทเอ้ยมีมันไหมอุ้ยก็แบบว่าเราไม่ต้องไปหามาในไกลเราก็รอ drop จากซอมบี้ได้เลยใช่ไหม ค่อนข้างคุ้มเลยวันนี้ วันนี้กับการเล่นของเรา อ่ะขุดทองโอ้ยเราก็แร่ diamond คือไม่จะตกใจเจอเพชรแล้วก็ไปเจอ spawn <laughs> แรงมากไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดี อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะเผื่อมีเพชรซ่อนอยู่อุ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเพชรมันชอบซ่อนกันแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไรกันอุ้ยวันนี้เราได้เพชรมาทั้งหมดเก้าอันแล้วจะสิบอันแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราน่าจะเอาแบบเอาไว้ทำฟาร์มเนาะก็มาดูกันว่าเรานั้นจะออกฟาร์มเป็นรูปแบบไหนเลยอุ้ยนี่เลยเพชร โชคหายไปกับอันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราไอ้นั้นเราต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบ หีบไว้ตรงนี้เนาะหีบไว้ตรงนี้ โอเค และพอเวลาเราเดินมาเราก็จะได้ไม่หลงถ้ามันแบบโคตรซับซ้อนเลยทุกคนคือมึนหมดแล้วจะอ้วกแล้วอะ ถ้าถ่านรอบนี้หมดเราก็จะขึ้นแหละอุ๊ยลาวา แต่ว่าเราไปนรกได้แล้ว อุ้ยตรงนี้เป็นบ่อลาวาเลยเนี่ย เอาไว้นั่นเลยเอาไว้เป็นนรกได้เลยแป๊บ อีตรงนี้มันคือหินอะไรอะ เออเคสคอลอุ้ยอุ้ยไอ้นี่นี่ว่าสีนั่นม่วง โอ้ยวันนี้เจอแบบเจออะไรดีๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่เลย เก่งเก่งกุ้งเก่งกุ้งเก่งเอาไปตกแต่งบ้านได้เลิศเลิศ ข้าง ข้างข้างมีอะไรปะ ไม่มีอะไรเนาะเป็นไอ้นี่ อยากรู้ว่าไอ้พวกนี้เอาไว้ทำอะไรได้อะเก็บไปด้วยแล้วกัน เผื่อได้ใช้เพราะไม่รู้ว่าอนาคตมันจะได้ใช้อะไรไหมใครรู้ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้ก็สามารถบอกกันได้นะคะทุกคน คือไม่รู้จริงๆคือเจอบ่อยมากอีอีม่วงๆอันเนี้ยทำที่ขุดจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาน้ำมา ไม่มีน้ำอะหน่อยเวอร์ อ่ะงั้นตักลาวาไว้ก่อนแล้วกันนะอุ้ยทุกคนคือมันดีอะ monster ไม่เกิดเลยหรอแถวเนี้ย แล้วบริเวณนี้มันสว่างเกินไป ดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยซอมบี้อืมอืมอืม อืมเจอเหล็กเราแทบจะไม่เจอเหล็กเลยเนี่ย อุ้ยเจอเพชรอีกแล้ว คือโชคดีไปปะวันเนี้ย อุ้ยอุ้ย skeleton อืมเสียงซึ อืมอืม อืมมีการอุ้มลูกมาด้วย แป๊บ มีการอุ้มลูกมาด้วยมีการให้ลูกขี่คอและหนึ่งนี่ไงเราเจอน้ำ ตรงนี้ ไป โอเคเดี๋ยวเราก็จะหาของที่เรานั้นต้องทิ้งสักอันหนึ่ง ทิ้งอะไรดีอ่ะ ไอหินทัฟแล้วกัน กินข้าวก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็มาขุด obsidian กันนี่ไงแอ่งรังลาวาเราก็มาถึงแล้วนะทุกคนและเราก็จะทำการวางนี่เลย ชิวฟับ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 มาแล้วเราก็จะวางน้ำอุ้ยวางน้ำตรงนี้ไปเพื่อความปลอดภัยโอเคแล้วระหว่างนี้เราก็จะขอขุดขุด obsidian กันก่อนนะคะเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานเพราะเป็นบล็อกที่ขุดนานมาก
A few moments later.
โอเคทุกคนการขุดแร่วันนี้ของเราเนาะโอเคเดี๋ยวจะขอทำการฆ่าตัวตายเลยแล้วกันเอือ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  เววะมาบ้านของเราแล้ว ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้าง ขอทำการเผาแร่กันก่อนเลยละกัน ขอเก็บแร่ที่เรานั้นไม่ได้ใช้ก่อน เพชรสิบก้อน อ่า แล้วก็มีอีอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ อ่ะ แล้วเก็บอันนี้ไปด้วย อ่ะ แร่ redstone อ่า แล้วก็อันมาเดี๋ยวเก็บไว้กล่องทั่วไป เดี๋ยวช่วงนี้ขออยู่ในช่วงที่แบบเรานั้นเคลียร์ของกันสักครู่หนึ่ง โอเค แล้วก็เมล็ด เมล็ด pumpkin เอาไว้นี่ แล้วก็ระหว่างนี้เราจะเผาแร่เหล็ก รอ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเผาทอง อ่า แล้วก็เก็บของเคลียร์ของตาม step ของเราเลย อืม อันนี้ก็เก็บไป เก็บไปก่อนยังไม่รู้คืออะไร แร่ cobble อ่าหิน เราจะประตูนรกวางไว้ตรงไหนดี เพื่อความปลอดภัยของเรา อืม เออเลอ ประตูนรกเราไม่จำเป็นต้องวางเด่นอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราวางไว้ ตรงนี้ห้องนี้เลยละกัน อ่ะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็น ทางเข้าง่ายๆ ตัวนรกเราก็จะวางแบบง่ายๆไปก่อนนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันปลอดภัยนะ เผื่อบางทีเราไปตีอีตัว อีตัวอะไร อีซอม อีซอมบี้หมู อีซอมบี้หรือเปล่า <laughs> อีซอมบี้หมูอ่ะ เออ แล้วมันแค้นเนี่ยมันจะตามมาฆ่าเราเย็นโลกนี้ จนเราอยู่ไม่ได้ นี่เลย อี พี หน้าเราก็จะไปประตูนรกกัน ตื่นเต้นน่ะ รอบนี้เราจะต้องใช้นรกให้คุ้มประโยชน์ เพราะว่าเราเคยสร้างแล้วเราก็แทบจะไม่ได้ไปทำอะไรในประตูนรกเลย ตลกปะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยใน อี พี นี้ของเรานะ ก็เราเล่นกันมาถึงเวลาครบ หนึ่งชั่วโมง และก็วันนี้เราก็ได้ทำการไป เอ่อ จัดแจงการทำฟาร์มผักของเรานั้นให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ได้ไป อะไรวะ ได้ไปลงเหมืองและเราก็ได้เพชรมาทั้งหมด สิบก้อนด้วยกัน เราก็ได้ทำประตูนรกเพื่อที่จะเตรียมไว้ไป อี พี หน้าด้วย แล้วก็ได้เจอที่ไว้ฟาร์มเวลนั่นก็คือที่ spawn ซอมบี้นั่นเอง ว้าว อี พี นี้เราก็บอกว่า อี พี เป็น อี พี ที่โชคดีมากเลยนะ เพราะว่าน่าจะโชคดีแค่ อี พี นี้ อี พี เดียวแล้ว อี พี ที่เหลือก็ไม่มีอีกแล้ว <laughs> โอเคนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนก็ อี พี นี้ของเรานั้นก็ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันไปเอ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย